สวัสดีครับนักเรียน สำหรับบทเรียนต่อไปนะครับ ครูจะ เล่านิทาน ให้นักเรียนฟังนะครับ ซึ่ง เรียกว่าเป็นนิทานเทียบสุภาษิตแล้วกันนะครับ บางเรื่องนักเรียนอาจจะเคยได้ยิน แต่บางเรื่องอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับ ครูก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะครับ ครูก็จะเล่าให้ฟังไปเลยนะครับ อันแรกนะครับ น้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตาย เรื่องมีอยู่ว่า ปลานะครับในหนองน้ำฝูงหนึ่ง อาศัยอยู่ในหนองน้ำนะครับ แล้วทุกวันก็จะมีคนมาหาปลานะครับ แต่ทีนี้ เวลาที่แดดร้อนนะครับ ปลาเนี่ย ปลาจำนวนมากก็จะหลบเข้าไปอยู่ตรงที่มีร่มนะครับ ร่มของต้นไม้ ที่แผ่ปกคลุมลงมาในหนองน้ำนะครับ ปลาก็จะไป ชุมนุมกันอยู่ที่นั่นนะครับ แต่ก็จะมีปลาบางส่วนที่ เป็นส่วนน้อยนะครับ ที่อาศัยอยู่ คือทนอยู่ตรงน้ำร้อนนะครับ ตรงที่มันเป็นร่มไม้น่ะ ปลา ก็จะไปอาศัยอยู่นะครับ เพราะน้ำมันเย็น ปรากฏว่ามีชาวบ้านคนหนึ่งนะครับ สมมุติชื่อให้ว่า เด็กชายคิวแล้วกันนะครับ เด็กชายคิวเนี่ย เป็นคนที่ฉลาดนะครับ เขาก็สังเกตเห็นว่าตรงที่ น้ำเย็นใต้ร่มไม้น่ะมีปลาเยอะนะครับ เขาก็เอาแหไปหว่านทีเดียวนะครับ ได้ปลา มากมายนะครับ เอาไปกิน ปลาที่อยู่ในน้ำที่มันแดดร้อนนะครับ ตรงที่แดดส่อง ก็รอดไปนะครับ ส่วนปลาที่ไปอาศัยอยู่ตรงน้ำเย็น ก็ถูกนำไปเป็นอาหารนะครับ จริงๆแล้วสำนวนนี้นะครับ น้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตาย มีความหมายว่า คนที่พูดตรงไปตรงมานะครับ อาจจะไม่ไพเราะหู แต่ไม่มีพิษมีภัยนะครับ คือพูดตรงๆ มีอะไรก็พูดตรงๆนะครับ เปรียบเหมือนกับน้ำร้อนนะครับ ส่วนคนที่พูดอ่อนหวาน มักจะ หลอกล่อ ให้คนฟังตายใจนะครับ สำนวนนี้มันแปลว่าอย่างนี้นะครับ นักเรียนก็เปรียบได้กับน้ำเย็นนะครับทำให้ ปลาเนี่ย ไปอยู่กันเยอะๆแล้วก็ถูกจับไปกินนะครับ ก็จบไปนะครับสำนวนแรก สำหรับเรื่องที่สองนะครับ นักเรียน ดูตามภาพนะครับ นี่เป็นร้านขายของสมัยก่อนนะครับ ทีนี้ เด็กชายคนนี้เนี่ยคือ พงศธรแล้วกันนะครับ ชื่อเขาพงศกรนะครับ ก็เลี้ยงหมาตัวหนึ่งนะครับ เขาก็จะมาหาเก็บเอาเบี้ยนะครับเบี้ยนี่คือเงินที่มีค่าน้อยที่สุด ในสมัยก่อนนะครับถ้านักเรียนเรียน วิชาสังคมประวัติศาสตร์มาก็น่าจะรู้นะครับ เวลาเขาทำหล่นนะครับเจ้าของร้านเขาทำหล่นลงใต้พื้นเนี่ยเขาก็ไม่อยากลงไปเก็บนะครับเขาขี้เกียจเพราะมันมีค่าน้อย แต่เด็กชายพงศกรเนี่ยนะครับเห็นคุณค่าของเงินน้อยนะครับก็เขาก็ลงไปเก็บนะครับ เป็น แล้วต่อมาเขาก็มีเงินมากพอจน เขามาซื้อร้านนี้นะครับ ขายผลไม้ต่อนะครับ สำนวนนี้ก็คือเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับนักเรียน เคยได้ยินไหม หมายความว่าคนที่รู้จักเก็บหอมรอมริบนะครับรู้จักเก็บ เงินน้อยๆนะครับเงินน้อยเงินมากไม่เกี่ยงนะครับรู้จักอดออมประหยัด นะครับวันหนึ่ง ก็จะมีเงินมากนะครับ เรื่องนี้ก็จบไปนะครับ เรื่องต่อไปนะครับนักเรียนดูภาพนะครับมีม้าแล้วก็มีเด็กชายนะครับ เด็กชายคนนี้สมมุติชื่อเขาว่าเด็กชายอับดุลแล้วกันนะครับ ตกม้าตายแท้ๆเสียแล้วอะไรเนี่ยนะครับตัวหนังสือ นักเรียนเคยได้ยินใช่ไหมครับ ตกม้าตายตอนจบ หรืออะไรล่ะพระเอกตกม้าตาย จริงๆเรื่องนี้ก็คือ เขาขี่ม้านะครับมาใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วปรากฏว่า ก่อนจะเข้าเส้นชัยเขาก็ตกจากม้าก่อนนะครับ ส่วนจะตายหรือไม่ก็อันนี้ไม่ทราบนะครับ ความหมายของ จริงๆสำนวนนี้นะครับสั้นๆเลยนะครับตกม้าตายนะครับ แต่นักเรียนอาจจะได้ยินเขามา แต่งเติมนะครับ สำนวนทุกวันนี้มีการแต่งเติม อาจจะเป็น ตกม้าตายตอนจบหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ จริงๆความหมายของมันก็คือทำใกล้จะสำเร็จแล้วนะครับแต่ปรากฏว่า มาพลาดเสียก่อนนะครับมาพลาด เพียงเล็กน้อยเสียก่อนก็เลยไม่สำเร็จนะครับ เอาเรื่องต่อไปนะครับ ดูภาพประกอบนะครับ มีคนคนหนึ่งกำลังขุดดินนะครับแล้วก็ มีหมามาช่วยเมื่อกี้นี้เป็นเด็กชาย พงศกรนะครับไปเก็บ เบี้ยใต้ถุนร้านมาแล้วนะครับแล้วก็เขาก็ พาหมามาขุดดินนะครับ แต่นักเรียนสังเกตว่า เหงื่อเขาออกเยอะมากนะครับสำนวนนี้ ก็คือ อาบเหงื่อต่างน้ำนะครับ อาบเหงื่อต่างน้ำ ซึ่งความหมายของมันจริงๆก็คือทำงานหนักนะครับ ทำงานหนัก ส่วนหมาเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับในรูปเนี่ย เรื่องต่อไปเลยนะครับเอาสองเรื่องรวดเลย นี่เห็นภาพนี่ชัดเจนเลยนะครับ เด็กชายคิวแล้วกันนะครับสมมุติ เขากำลังทำอะไรอยู่นะครับ ด้วยความสงสัยนะครับเขาล้วงเข้าไปดู ในคอของ งูเห่านะครับ สำนวนนี้ก็คือล้วงคองูเห่านะครับ แต่ความหมายจริงๆเนี่ยมันไม่ค่อยเกี่ยวกับภาพนะครับในภาพนี้นักเรียนอาจจะเห็นว่าเขา สงสัยว่าอะไรอยู่ข้างในก็เลยล้วงดูนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันหมายความว่ายังไงนักเรียนน่าจะเคยได้ยินอยู่นะครับ ล้วงคองูเห่านี่กล้าล้วงคองูเห่าเลยเหรออะไรอย่างนี้นะครับ ทำไมไม่เป็นงูเขียวใช่ไหมครับ คือจริงๆแล้วสำนวนนี้มันหมายความว่า กล้าลองดี กับคนที่เก่งกว่าหรือคนที่มีอำนาจ นะครับ สำนวนต่อไปเลยนะครับ นักเรียนดูภาพก่อน มีช้างนะครับแล้วก็มีเด็ก ขี่ช้างอยู่หน้าตาเหมือน เพื่อนๆในห้องนะครับคนใดคนหนึ่ง แล้วก็มีเด็กอีกคนหนึ่งมายืนอยู่ข้างหน้า ช้างเนี่ยกำลังกินอ้อยอยู่นะครับ จริงๆแล้วนิทานเรื่องนี้นะครับมีที่มาก็คือ เด็กคนนี้นะครับเอาอ้อยมาให้ช้าง แต่พอช้างเอาเข้าปากแล้วเนี่ยเขาอยากได้คืนนะครับอยากได้อ้อยคืน ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยที่ช้างจะคืนนะครับเพราะว่ามันเป็นของชอบของมัน ช้างมันก็เลย กินนะครับกินอ้อยไปเลย สำนวนนี้มันก็แปลว่า ถ้าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อคนคนนั้นนะครับถ้าเขาได้ไปแล้วยากที่เขาจะคืนนะครับ ยากที่เขาจะคืนให้เรานะครับ คือเราอาจจะเขาอาจจะได้ไปแล้วนะครับได้ไปอย่างถูกต้อง หรือไม่ถูกต้องก็ช่างนะครับแต่มันยากที่เขาจะคืน นะครับ เรื่องต่อไปนะครับในภาพนะครับจะเห็นเด็กชาย คนหนึ่งนะครับ สมมุติชื่อเด็กชายคิวแล้วกันนะครับ เขากำลังเดิน ไปหาจุดหมายอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็เดินผ่านบ่อน้ำบ่อนี้ไปนะครับ นักเรียนน่าจะเคยได้ยินนะครับสำนวนนี้ อย่าหวังน้ำบ่อหน้า อย่าหวังน้ำบ่อหน้าเนี่ยหมายความว่า คือถ้าเรามีโอกาสนะครับ มีโอกาสที่จะได้รับ ความช่วยเหลือหรืออะไรสักอย่างนะครับ แต่เราคิดว่าไม่เอาดีกว่า ไปเอา อันที่ อยู่ข้างหน้าดีกว่าน่าจะดีกว่านี้นะครับ เหมือนกับเด็กชายคิวนี่แหละนะครับมาเห็นบ่อน้ำนี้แล้ว ไม่กินดีกว่า ข้างหน้าอาจจะมีบ่อน้ำที่ใหญ่กว่านี้นะครับ แต่จริงๆแล้วนี่เป็นการสอนนะครับว่า อย่าหวังน้ำบ่อหน้าเนี่ย คือ อย่าประมาทนะครับ พูดง่ายๆก็คืออย่าประมาท เกิดไปข้างหน้าแล้วบ่อข้างหน้ามันไม่มีน้ำ ก็ไม่มีน้ำสำหรับกินน้ำสำหรับดื่มนะครับ สำนวนนี้เป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับเพื่อนสองคนนะครับอับดุลกับ พงศกรนะครับพงศกร คนหนึ่งทำหน้าตา คนหนึ่งกินมะม่วงสุกคนหนึ่งกินมะม่วงดิบใช่ไหมครับ สำนวนนี้ก็คืออดเปรี้ยวไว้กินหวาน นะครับ คนนี้นะมันไม่อดเลยนะครับ อาจจะเป็นเด็กชายอับดุลก็ได้นะครับ กินมะม่วงดิบเลยด้วยความ คือไม่รอแล้วไม่รอให้มันสุกแล้วนะครับ แต่อีกคนนึงเนี่ย รอจนมะม่วงสุกค่อยกินนะครับโอ้มันหวานดี เห็นไหมครับหน้าตา สำนวนนี้ก็คืออดเปรี้ยวไว้กินหวานนะครับ อดเปรี้ยวไว้กินหวานเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบก็คือ อดทนรอนะครับโอกาสที่เหมาะสม นะครับไม่ว่าเรื่องอะไรนะครับอดทนรอโอกาสที่เหมาะสม เราน่าจะได้ผล สำเร็จที่ดีกว่านะครับดีกว่า เหมือนตอนนี้นะครับมันยังไม่สุกเราไปกินมันก็เปรี้ยว รออีกสักหน่อยดีกว่านะครับให้มันสุก ก็จะมีรสชาติที่หวานนะครับ สิ่งที่อยู่ข้างหน้าอาจจะดีกว่านะครับอันนี้ก็อดทนไว้ก่อนนะครับ เรื่องสุดท้ายแล้วกันนะครับ แล้วค่อยต่อนะครับ ข้าว ตอนต่อไปนะครับ ในภาพนี้นักเรียนจะเห็นช้างนะครับ กับเด็กชายคนหนึ่งนะครับ นักเรียนสมมุติชื่อเอาแล้วกันนะครับว่าเป็นใคร กำลังทำอะไรอยู่นะครับ พูดตรงๆเลยก็คือกำลังขี้อยู่นะครับ ส่วนหมาเนี่ยมายืนรอเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับจริงๆไม่เกี่ยวกับเรื่องนะครับ เห็นช้างขี้ขี้ตามช้าง นักเรียนได้ยินบ่อยนะครับมันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่ายังไง คือเด็กคนนี้นะครับเขาเห็นช้างขี้ออกมาแต่ละครั้งเนี่ยโอ้โห ก้อนใหญ่มากนะครับเต็มตะกร้านะครับ ขี้ช้างนี่มีประโยชน์นะครับเอาไปทำปุ๋ย ทีนี้เขาก็เลยมาอยากจะขี้ให้ใหญ่เหมือนของช้างบ้างนะครับให้มันเต็มตะกร้าบ้าง ซึ่งทำยังไงมันก็ทำไม่ได้ใช่ไหมครับ ความหมายของสำนวนนี้นะครับเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างก็คือ เราจะทำเลียนแบบคนที่เขามี กำลังมากกว่าเรานะครับหรือมีทรัพย์สินเงินทองมีความร่ำรวยฐานะดีกว่าเรา เราจะไปทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับ อย่างเช่นเห็นเขา ซื้อของราคาแพงๆมาใช้นะครับ ซื้อโทรศัพท์แพงๆมาใช้ ราคา 30,000 40,000 นะครับ iPhone แพงเท่ากับมอเตอร์ไซค์นะครับ ซื้อมาแล้วบางทีหลงขี่ iPhone ไปแทนมอเตอร์ไซค์ก็มีนะครับ แต่เรามีเงินแค่ 3-4 พันเราจะไปซื้อ 3-4 หมื่นไม่ได้นะครับเราก็เอารุ่นที่เราซื้อได้นะครับมันก็ใช้ประโยชน์ได้เหมือนกันนะครับ ก็จบไปนะครับ